รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้เร่งรัดผลักดันโครงการรถไฟความเร็วสูง เส้นทางกรุงเทพมหานคร หนองคาย ซึ่งเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อมต่อกับมิตรประเทศ อย่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อเชื่อมโครงข่ายทางรถไฟของไทยไปสู่อาเซียน จีน และโลก อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาจังหวัดตามแนวเส้นทาง ให้เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ กระตุ้นการลงทุน การสร้างธุรกิจ และยกระดับรายได้ของประเทศ การรถไฟแห่งประเทศไทย ภายใต้การกำกับของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จึงได้ดำเนินการพัฒนาโครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงกรุงเทพหนองคาย ระยะที่หนึ่ง กรุงเทพนครราชสีมา ซึ่งเป็นโครงการภายใต้ความร่วมมือ ระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย และรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยใช้เทคโนโลยีการออกแบบ ก่อสร้าง และระบบรถไฟของจีน ใช้งบประมาณในการลงทุน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสอง ล้านบาท โครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงกรุงเทพหนองคาย ระยะที่หนึ่ง กรุงเทพนครราชสีมา โดยเริ่มจากสถานีกลางบางซื่อ สถานีดอนเมือง สถานีอยุธยา สถานีสระบุรี สถานีปากช่อง และสถานีนครราชสีมา รวม หก สถานี มีระยะทางรวม สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร โดยใช้ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้สามารถเดินทางจากสถานีกลางบางซื่อ ถึงนครราชสีมาได้ในเวลาเพียง หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที และในระยะที่สอง จะพัฒนาต่อจากนครราชสีมาไปยังหนองคาย ระยะทาง สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร เพื่อเชื่อมไทยสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และสาธารณรัฐประชาชนจีน สถานะปัจจุบันของโครงการ ขณะนี้ได้เริ่มดำเนินงานก่อสร้างงานโยธาระยะที่หนึ่งแล้ว สอง สัญญา คือช่วงกลางดงปางอโศก และช่วงสีคิ้วกุดจิก และอีก สิบสอง สัญญาอยู่ระหว่างดำเนินการ โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนของระยะที่สอง อยู่ระหว่างการออกแบบรายละเอียด นี่คือโครงการแห่งอนาคต จากความร่วมมือของมิตรประเทศ ที่จะยกระดับให้ไทยเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่ง และเชื่อมไทยไปสู่อาเซียน จากจีนสู่โลก